สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเลย ที่หลายๆคนนะคะ ก็ต่างมีการติดตามแล้วก็รอสนับสนุนนะคะ ผลงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะ โดยในครั้งนี้นะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงก็ถือได้ว่าเป็นการมาอัปเดตนะคะ ผลงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองแฟนๆหลายๆคนนะคะ ก็ต่างมีการติดตามคิวงานเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะ ว่าแต่ละวันเนี่ยหมอลำเสียงวิหคนะคะ มีการไปทำการแสดงที่ไหนบ้างนั่นเองนะคะ เราเนี่ยก็ได้เห็นกันอยู่ตลอด แล้วก็เห็นกันเนี่ยนะคะอยู่เรื่อยๆเลย หลายๆคนนะคะ ก็ต่างมีการติดตามทั้งผลงานหน้าเวที รวมทั้งไลฟ์สดกลุ่มปิดอะไรต่างๆด้วยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะ ที่เราเนี่ยก็จะมาอัปเดตคิวงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยได้ทราบกันนะคะ โดยในครั้งนี้นะคะสำหรับวันที่ 10 กุมภาพันธ์เนี่ยหมอลำเสียงวิหคนะคะ ก็ได้มีการอัปเดตออกมานะคะ ผ่านทางหน้าแฟนเพจของทางคณะหมอลำเสียงวิหคเองนะคะ ว่าครั้งนี้เนี่ยคิวงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยอยู่ที่ไหนนั่นเอง โดยครั้งนี้นะคะก็ได้มีการโพสต์นะคะว่าวันนี้ 10 กุมภาพันธ์ 2566 ทำการแสดงที่วัดโพชัยศรีบ้านยางชุมน้อย อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองแฟนๆหลายๆคนนะคะ ก็ต่างแบบว่ารอติดตามกันนะคะ แล้วก็งานครั้งนี้ก็ไม่ใช่งานแรกที่ศรีสะเกษด้วยนะคะ เพราะว่าวันที่ 9 ที่ผ่านมาเนี่ยหมอลำเสียงวิหคนะคะ ก็ไปทำการแสดงนะคะอยู่ที่บ้านเสียวนะคะอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษงานครั้งนี้ก็ถือได้ว่าแฟนๆเนี่ยมารับชมที่หน้าเวทีก็ถือได้ว่าเยอะมากๆเหมือนกัน หลายๆคนนะคะ ก็ต่างแบบว่ามาให้กำลังใจมาร่วมชมนะคะ ความสนุกสนานในครั้งนี้ก็ถือได้ว่าแฟนๆชาวศรีสะเกษเนี่ยก็คือน่ารักมากๆ ครั้งนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานอีกหนึ่งอำเภอของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ แฟนๆที่แบบว่าอยู่ใกล้เนี่ยก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะสำหรับงานที่อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะคะ ก็รอติดตามกันได้เลย รับรองว่าครั้งนี้เนี่ยสนุกครบรสยิ่งใหญ่อลังการอย่างแน่นอนนะคะ เราเนี่ยก็ได้เห็นกันนะคะ เกี่ยวกับผลงานต่างๆของทางคณะหมอลำเสียงวิหคที่ได้มีการอัปเดตเนี่ยออกมาอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ แล้วหลายๆคนนะคะก็ต่างมีการพูดถึงนะคะแล้วหมอลำเสียงวิหคก็เรียกได้ว่ามีฟีดแบ็กที่ดีเนี่ยตลอดเลย แล้วก็สำหรับงานในครั้งนี้นะคะสำหรับแฟนๆที่อยู่ไกลเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าถ้าอยากจะรับชมครั้งนี้นะคะหมอลำเสียงวิหคก็มีการขายบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนั่นเองนะคะ โดยในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็ได้มีการอัปเดตออกมานะคะสำหรับบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดก็จะมีการขายบัตรนะคะเป็นบินตามเสียงวิหค 22 นะคะ ชมเต็มอิ่มรวม 2 วันนะคะ ก็คือวันที่ 10 กับ 11 กุมภาพันธ์ 2566 นั่นเอง โดยบัตรครั้งนี้นะคะก็ราคา 149 บาทนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าคุ้มมากๆนะคะ ซื้อบัตรครั้งนี้เนี่ยได้รับชมทั้ง 2 งานเลย แล้วก็ยังสามารถกลับมารับชมย้อนหลังเนี่ยได้ตลอดด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็งานวันที่ 11 เนี่ยก็จะเป็นงานที่จังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเอง แฟนๆก็สามารถไปรอติดตามรอซื้อบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดกันได้ ส่วนแฟนๆที่แบบว่าอยู่ใกล้เนี่ยก็สามารถไปรับชมนะคะที่ด้านหน้าเวทีกันได้เลยนะคะ ก็ครั้งนี้หมอลำเสียงวิหคจัดใหญ่จัดเต็มนะคะ รวม 2 วันเลยให้กับแฟนๆชาวศรีสะเกษนั่นเองนะคะ แล้วก็คิวงานต่างๆนะคะ ในหลายๆ จังหวัดก็ได้มีการอัปเดตออกมาอยู่เรื่อยๆ ด้วยนั่นเองนะคะ และนี่นะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราเนี่ยได้มีการมาอัปเดต แล้วก็ได้มีการมาพูดถึงกันนะคะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ